ที่นี่เตาเอือค่ะ เตาเอือสตานค่ะ เห็น กังหันลมในทะเลไหมคะ แล้วก็สะพานข้ามไป สวีเดนค่ะ ชายแดนระหว่างเดนมาร์กกับสวีเดนข้ามไปทางนั้นค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูให้ใกล้ยิ่งกว่านี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนวันนี้พามาเที่ยว เตาเอือสตันค่ะ เป็นท่าเรือด้วยมีเรือจอดมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไป ดู ที่ชายฝั่งกันค่ะ ดูชายแดน สะพานข้ามไปสวีเดนนะคะ ค่ะ ตอนนี้ เขาสร้างมีโรงแรมใต้ ฐานด้วยนะคะ แล้วก็ เป็นที่ ทหาร ตั้งสมัยเก่า เป็นที่สร้างที่ ของเดนมาร์กสมัยเก่าสมัยสงครามโลก ครั้งที่หนึ่งนะคะ เขา ทำสมัยนั้นสำหรับสู้กับเยอรมันนะคะ แล้วก็โรงแรมสร้าง ค่ะนี่โรงแรมค่ะ สร้างตั้งแต่ ปี1910ถึงประมาณ194นะคะ14ที่ฐานทัพของ เดนมาร์กสมัยสงครามโลกเก่า ค่ะสะพาน ข้ามไปสวีเดนค่ะ เขาขุด เจาะ วิ่งใต้น้ำนะคะ เป็นสะพานข้ามไปสวีเดน ก็เรียกแม่ ชายแดนนี้เรียกแหมนหมือค่ะ แล้วก็กังหัน พลังงานน้ำ ตรงนี้เห็นสะพานชัดเลยค่ะ เดี๋ยว ขึ้นสูง แล้วก็กังหันในน้ำ เยอะค่ะ ลมแรงนะคะข้างบน ค่ะ มองจากข้างบนจะเห็นเมืองของ อามาค่ะที่นี่เรียกอามา หรือไม่ก็ท่าเรือตรงนี้เรียก ท่าเรือเต๋าเอือค่ะ รู้สึกว่า จะจำได้นะไม่ไกลจากวัดไทย มากนักเท่าไหร่ มีวัดไทยอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวก็ พาดูอันนั้นที่อาบน้ำนะคะสำหรับลงอาบน้ำทั้งหน้าหนาวทั้งหน้าซัมเมอร์ค่ะ ส่องดูดาวค่ะ โอเคนะคะไปดูกล้องดูกล้อง ค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ยาอูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้อย่าลืม Subscribe ให้ยาอูมั่งนะคะกดไลค์กดแชร์ค่ะ ลาไปก่อนกับวิวสวยๆค่ะที่ สะพานข้ามไปสวีเดนค่ะ สวัสดีค่ะ เรือบรรทุก กำลังจะข้ามเข้ามาในฝั่ง เห็นสะพานชัดเลยค่ะตรงนี้